สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับคลิปนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับความพยายามของหลายฝ่ายที่มุ่งหยุดยั้งวิกฤตอันตรายที่เกิดขึ้นบนโลกเช่นหยุดยั้งวัตถุจากอวกาศที่จะพุ่งชนโลกและหยุดยั้งภาวะโลกร้อนโดยใช้ความฉลาดสร้างสรรค์ผลงานที่ล้ำยุคเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อมนุษยชาติบนโลก ซึ่งเราต้องย้อนกลับไปดูบางข่าวที่สำคัญก่อนเพราะหลายข่าวนั้นเชื่อมโยงไปถึงการกอบกู้วิกฤตที่เกิดขึ้นกับโลกครับ คือเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาทางรัสเซียได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าในปี 2025 หรืออีก 4 ปีข้างหน้าทางรัสเซียจะถอนตัวออกจากสถานีอวกาศนานาชาติ ISS โดยจะสร้างสถานีอวกาศของรัสเซียขึ้นมาใช้งานแทน ซึ่งทางรัสเซียได้ให้เหตุผลว่าสถานีอวกาศ ISS ได้ถูกใช้งานมานานมากแล้วที่มีหลายส่วนของสถานีเกิดความเสียหายไม่คุ้มค่าในการซ่อมบำรุง และหน่วยงานด้านอวกาศ Roscosmos ของรัสเซียทำข้อตกลงร่วมงานกับสถานีอวกาศถึงปี 2024 เท่านั้นซึ่งข้อตกลงจะสิ้นสุดลงในปีนั้นอย่างเป็นทางการ ดังนั้นทางรัสเซียจึงได้เริ่มดำเนินการสร้างโมดูลอวกาศขึ้นมาใหม่ที่ต้องใช้ประมาณ 5-7 โมดูลเพื่อส่งขึ้นไปประกอบเป็นสถานีอวกาศแห่งใหม่ของรัสเซีย โดยสถานีใหม่นั้นจะเริ่มเปิดตัวตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไป และคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก่อนถึงปี 2030 แต่สถานีอวกาศของรัสเซียจะโคจรอยู่ในเส้นทางโคจรรอบโลกในระดับที่เผชิญกับรังสีอันหนาแน่นจึงจะไม่มีนักบินหรือนักวิทยาศาสตร์ทำหน้าที่อยู่บนสถานีอย่างถาวร คือจะขึ้นไปปฏิบัติภารกิจเพียงในระยะสั้นที่จะใช้ระบบ AI และหุ่นยนต์ทำงานอย่างถาวรบนสถานีนั้น สำหรับทุนดำเนินการเพื่อการสร้างสถานีอวกาศแห่งใหม่ของรัสเซียนั้นทางรัสเซียได้จัดสรรงบประมาณไว้แล้วจำนวน 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อีกด้านหนึ่งของโครงการอวกาศรัสเซียเช่นกันคือเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาหน่วยงานด้านอวกาศ Roscosmos ของรัสเซียได้ทำข้อตกลงอย่างเป็นทางการร่วมกับหน่วยงานด้านอวกาศของจีนเพื่อร่วมกันสร้างสถานีอวกาศอย่างถาวรบนพื้นผิวดวงจันทร์ ที่จะมีนักบินอวกาศและนักวิทยาศาสตร์ปฏิบัติหน้าที่อยู่บนสถานีอย่างถาวร โดยโครงการสร้างสถานีอวกาศบนดวงจันทร์จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2025 เมื่อรัสเซียได้เปิดตัวสถานีอวกาศเสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งทั้งสองโครงการอวกาศของรัสเซียนั้นมีรายงานข่าวว่ามีภารกิจหนึ่งที่น่าสนใจมากได้ถูกบรรจุอยู่ในสองโครงการอวกาศนั้นด้วย คือการสร้างกล้องสำรวจอวกาศที่มีประสิทธิภาพสูงติดตั้งไว้ที่สถานีอวกาศทั้งสองแห่งเพื่อส่องสำรวจหาวัตถุอวกาศที่เป็นภัยต่อโลกเช่นอุกกาบาตดาวเคราะห์น้อยและดาวหางรวมถึงจะมีการคิดค้นวิธีการต่างๆเพื่อสกัดกั้นหรือทำลายวัตถุอวกาศที่เป็นภัยต่อโลกด้วย คือก่อนหน้านี้ทางรัสเซียได้มีการค้นพบหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ในแถบคาบสมุทรยามานของไซบีเรียที่หลุมนั้นซุกซ่อนพ้นสายตาผู้คนมาอย่างยาวนาน เมื่อนักวิทยาศาสตร์ของรัสเซียได้ทำการสำรวจค้นหาหลักฐานต่างๆที่บริเวณหลุมอุกกาบาตนั้นจึงพบว่าหลุมอุกกาบาตนั้นเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งเมื่ออุกกาบาตลูกนั้นตกลงสู่พื้นที่บริเวณนั้นคลื่นกระแทกและคลื่นความร้อนได้ทำให้พื้นที่บริเวณรายรอบในรัศมีหลายร้อยกิโลเมตรเกิดความแห้งแล้งขึ้นอย่างยาวนาน และอาจจะเป็นสาเหตุทำให้แผ่นดินแถบนั้นเกิดการทรุดตัวจากแรงกระแทกจนกลายเป็นทะเลสาบขนาดเล็กหลายแห่งเกิดขึ้นในแถบนั้น โดยเฉพาะในแถบไซบีเรียนั้นมีการค้นพบหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่จำนวนมากมายในหลายสิบปีที่ผ่านมาและในช่วงไม่กี่ปีหลังมานี้มีการพบเห็นวัตถุอวกาศขนาดย่อมๆที่เรียกกันว่าดาวตกขนาดใหญ่พุ่งตกลงมาบนแผ่นดินของรัสเซียบ่อยครั้งมาก จึงทำให้โครงการป้องกันวัตถุอวกาศที่เป็นอันตรายถูกบรรจุไว้ในโครงการของสถานีอวกาศด้วย ซึ่งแต่เดิมนั้นทางรัสเซียก็มีหน่วยงานด้านป้องกันภัยจากวัตถุอวกาศที่ดำเนินการมานานแล้วเช่นเดียวกับทางนาซาของสหรัฐก็ได้ดำเนินการป้องกันภัยนั้นมาอย่างยาวนานแต่ในครั้งนี้ทางรัสเซียจะจัดตั้งหน่วยงานป้องกันภัยจากวัตถุอวกาศอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนและมีการสกัดกั้นป้องกันอย่างครบวงจรโดยจัดตั้งหน่วยงานนั้นขึ้นทั้งบนภาคพื้นดินและบนสถานีอวกาศทั้งสองแห่งของรัสเซีย ต่อไปไปดูข่าวอื่นๆที่เป็นความตั้งใจในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อปกป้องมนุษยชาติบนโลกครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้คือคณะทูตพิเศษของสหรัฐที่นำโดยนายจอห์นเคอร์รี่ได้เดินทางไปเยือนรัสเซียเพื่อพบปะหารือกับนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย โดยมีการประชุมกันเกี่ยวกับความร่วมมือในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือแก้ไขวิกฤตโลกร้อน ซึ่งนายเคอร์รี่ได้กล่าวว่าสหรัฐอเมริกานั้นตระหนักดีว่าภายในประเทศของสหรัฐมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงเป็นอันดับ2ของโลกรองจากจีนทางสหรัฐจึงมุ่งมั่นที่จะดำเนินการแก้ไขในสิ่งนั้นให้ดีที่สุด ส่วนรัสเซียนั้นมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงเป็นอันดับที่ 4 ของโลก ทางสหรัฐกับรัสเซียจึงเห็นพ้องกันว่าจะร่วมมือกันอย่างเต็มที่ในทุกๆขั้นตอนเพื่อการแก้ไขภาวะโลกร้อนอย่างเป็นรูปธรรม โดยการประชุมใหญ่เกี่ยวกับการแก้ไขด้านสภาพอากาศที่จะจัดให้มีขึ้นที่เมืองกลาสโกว์ของสกอตแลนด์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ทางสหรัฐกับรัสเซียจะร่วมกันผลักดันให้ 200 ประเทศที่เข้าร่วมประชุมด้วย ร่วมมือกันแก้ไขภาวะโลกร้อนอย่างจริงจัง เมื่ออีลอน มัสก์เป็นผู้ผลิตรถยนต์ส่วนบุคคลที่ชื่อว่าเทสลาซึ่งเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าสำเร็จเป็นเจ้าแรกของโลกและได้รับความนิยมมากด้วย ที่สวีเดนก็มีการผลิตรถบรรทุกที่เหมือนรถตู้โดยขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าออกมาใช้งานบนโลกเช่นกัน รถมีชื่อว่าพอตเป็นผลงานการออกแบบของบริษัทสตาร์ทอัพในสวีเดนร่วมกับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ของสวีเดน นี่คือรถแท็กซี่แห่งอนาคตที่เป็นระบบอัตโนมัติไร้คนขับโดยขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเช่นกันเป็นผลงานของบริษัท Esper Autotech ที่กำลังพัฒนาผลิตออกมาใช้งานในรัสเซีย รถมีชื่อว่า Flip บรรทุกผู้โดยสารได้ 6 คนครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี้เป็นรถดูดฝุ่นตามพื้นถนนที่เป็นระบบอัตโนมัติใช้พลังงานไฟฟ้าทำงานเช่นกัน ชื่อว่าทอมเปียฟรีเป็นผลงานของผู้ผลิตในฟินแลนด์ซึ่งรถดูดฝุ่นนี้จะช่วยลดปัญหาด้านฝุ่นมลพิษในเขตชุมชนของเมืองให้ลดลงได้มากครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์เป่าลมครับมีขนาดเบามากเพราะหนักเพียง 5 กิโลครึ่งสามารถปล่อยลมและพับเก็บใส่กระเป๋าสะพายได้เวลาจะใช้งานก็นำออกมาสูบลมเข้าไปที่ใช้เวลาสูบลมเพียงไม่กี่นาที รถขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าส่วนตัวรถนั้นทำขึ้นจากยางโพลียูรีเทนที่มีความทนทานผลิตขึ้นโดยนักพัฒนาชาวญี่ปุ่นครับ นี่คือเรือแมนต้าผลิตขึ้นโดยหน่วยงาน NGO ของฝรั่งเศสเป็นเรือกวาดเก็บขยะในแหล่งน้ำที่มีประสิทธิภาพมากคือนำบางส่วนของขยะที่เก็บกวาดได้ทำการรีไซเคิลแล้วแปลงเป็นพลังงานขับเคลื่อนเรือลำนั้นเป็นเรือที่ช่วยระบบนิเวศตามแหล่งน้ำที่มีประโยชน์มากครับ แท็กซี่บินคันนี้เป็นผลงานของบริษัท Joby Aviation ในสหรัฐ เป็นยานบินที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 6 ใบพัด ที่บินด้วยความเร็วถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกออกแบบมาเพื่อใช้เป็นแท็กซี่ทางอากาศที่บินเหนือเขตเมืองได้ เพราะเครื่องยนต์มีระบบเก็บเสียง จึงมีเสียงเครื่องยนต์ที่เบาในเวลาใช้งาน จึงไม่รบกวนด้านเสียงต่อเขตชุมชน ในคลิปนี้ผมอยากได้รถมอเตอร์ไซค์เป่าลมมาใช้สักคันครับ เห็นแล้วรู้สึกชอบมาก คงต้องรอถูกหวยงวดหน้าก่อนถึงจะซื้อได้ แต่ก็นั่นแหละครับ รอถูกหวยมานานมากแล้ว ไม่เคยถูกสักที ที่หวังไว้จะได้ซื้อโน่นซื้อนี่ ก็ถูกหวยรับประทานทุกงวด จึงเป็นฝันค้างมาตลอดครับ
สักศิลา รายงานข่าว